ยากแนงหน่อยครับ ตัดละตัดออกแล้วก็แล้วครับผม ตัดออก มีปัญหามันนั่นเกรงใจกับเจ้าน้ำ อันนี้มันเกิดเองธรรมชาตินะครับพี่น้อง อันไหนอยู่เขตแดนผมจะทางออกให้หมดครับผมนี่มันนั่น ครับเขตแดนยาวเลยนะ เกรงใจเพิ่นเพิ่นก็เกรงใจเฮาเพิ่นก็บ่กล้าว่า วันนี้ เฮาอย่าไปถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นบอก เฮาเฮ็ดเองโลดรู้จักอันใดอันใดเป็นอันใด เกรงใจกับเจ้ารู้จักเกรงใจกัน ครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวน น้อยๆครับนี่ครับ ด้านหลังผมนี่ สวนน้อยๆว่าจะ มาตัด กอไร่ครับกอไร่กอนี่ มันอยู่เขตแดน กับที่ผู้อื่นครับ พานวันมาตัดนะครับตัดออกครับตัดออก ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับตัดกอไร่ครับมันอยู่ระหว่างเขตแดนเพิ่นกันครับ นี่มาพานวันมาสางออก ครับนวัน กำลังสางครับตัดออกเลยครับผมเพราะมันติดกับเขตแดนเพิ่น มันลุกล้ำเข้าไปในเขตแดนเพิ่นน้ำมันบ่ดีครับ กออะไรนี่มันบ่ได้ปลูกครับมันเกิดขึ้นเองเกิดขึ้นมันโดนแล้ว ครับ จะตัดออก ให้มัน แปลนครับผมปลูก เอาไว้บ่ได้ครับมันเขตแดนระหว่างเขตที่เพิ่นนี่ครับ ที่เพิ่นฝั่งนั้นติดรั้วพอดี สางออกครับ ว่าจะไม่เฮ็ด ไอ้ นี่ครับ โคกหนองนา น้อยๆครับนี่ครับพื้นที่อยู่2 ไร่ครับ2 ไร่ นั่นก็เป็นนาทางครับนาถนนใหญ่ถนนลาดยาง เราจะมาเฮ็ดโคกหนองนา โคกหนองนาแต่ว่าบ่มีหนองดอกเป็นเฮ็ดโคก <laughs> ไปปลูกผลไม้ครับผลไม้เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเนี่ยครับ โครงการ อยู่ไฮ่อยู่สวนพี่ละครับผมนี่ก็นวันเพิ่นตัดอยู่ นวัน ครับ นะครับคุณแม่หนู พามาเบิ่งแดน เดี๋ยวพาไป พาดเพิ่น นี่ครับโคกหนองนา เอาเป็นยังไง <laughs> มึงทำมันพากูมาหมุนปลาครับน็อตนี่ <laughs> นะครับนวัน เพิ่นมาสางก่อไร่ให้ ใกล้แล้วครับได้ครึ่งหนึ่งแล้ว มันติดอยู่เขตแดนครับมันเป็นล่ำที่เขานำ เลยสางออก นี่ครับ มันเป็นล่ำที่เขาเขตแดน เลยพาหน้าเพิ่นมัดสางออก ครับ เขตแดนมันอยู่ไกลแล้วไปล่ำของเขาแล้วมัน เกรงใจเขาเจ้าครับ ตัดมันออกรถ ก่ออะไร มีก่อเดียวแล้วครับ <laughs> ก่อเดียวเหลืออยู่ สางออกแล้วก็แล้วครับ บ่มีนอบ่ช่วงนี้บ่มีเด็ดเนาะ
บ่มีนอ
มีนอครับ โอ้ ใกล้แล้วครับ ตัดมันลงแล้วก็ แห้งจักหน่อยก็ไฟสุมมันก็พอดีครับ มันตัด ตอนแรกไว้เพิ่นหวดตั้งแต่จอมลงมา เพิ่นว่ามันดีดกลับ ต้องเอาตัดข้างล่างมันครับผม นี่ หน้าบน อาจจะ ยากแนงหน่อยครับตัดละตัดออกแล้วก็แล้วครับผม ตัดออก มีปัญหามันนั่นเกรงใจเขาเจ้าน้ำ ล่ำไปพุ่น ล่ำไปนั่ง5-6 เมตร นมไปหาเพิ่น ปลูกพวกนี้ปลูกเห็ดแดนมัน ว่าเป็นตะปลูกครับ ปลูกแล้วมันเป็นล่ำ อันนี้มันเกิดเองธรรมชาตินะครับพี่น้อง อันไหนอยู่เขตแดนผมจะทางออกหมดครับผมนี่มันนั่น ครับเขตแดนยาวเลยนะ เกรงใจเพิ่นเพิ่นก็เกรงใจเฮาเพิ่นก็บ่กล้าว่า มัน เฮาอย่าไปถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นบอก เฮาเฮ็ดเองโลดรู้จักอันใดอันใดเป็นอันใด เกรงใจกับเจ้า รู้จักเกรงใจกัน ครับสางมันออกโลด หากินไหมทำ นอไรหลายอยู่ครับผมในดงในป่า อันนี้มันอยู่ในสวน เหลือต้นดูต้นหนึ่ง ต้นดูมันกับบ่ล่ำดอกครับมันสูงไปแล้วคุณ สูงไปแล้วมันกับบ่ล่ำไปเขตแดนเพิ่นดอกมันอยู่ในเขตแดนน้ำหลายเติบอยู่เป็นเม็ด อยู่ครับ ต้นใหญ่ โอ้ เสร็จแล้วตอนบ่ายไปเล่นน้ำเนาะ เฮ้ย ซิดเบ็ดอะนวันบุญจะค่อยๆตัดข้างล่างตัดเป็นท่อนสองท่อนออกมาก่อน ตัดขาดแล้ว เฮาจะดึงก็ได้เฮาบ่ดึงเฮาก็สุมใส่เลยไป สองสามมือก็แห้งดอกต่อไรนี่เหี่ยวรีบฟับหลดละ สุมเข้าไปให้มัน อยู่ต่อนะครับ รถไถมันก็ดันไปบ่ได้ครับถ้าดันมันก็ไปถือหัวถือหยังเพิ่นพังอีก ต้องใส่คนครับ ก่อไร ก่อไรก่อหนึ่งแต่มันแตกออกมันยาวบ่มีไผมาตัดจักเทื่อ มีแต่ปล่อยไว้มันก็ใหญ่ขึ้นไปหน้า สาง ครับ ยิงเฮ็ดปลูก สวนเฮ็ดสวนครับ พื้นที่2 ไร่ครึ่งครับ เฮ็ดสวน ก็หน้าทางครับหน้าทางลาดยางถนน นี่แหละกอไร่ กับต้นดูต้นดูก็สูงแล้วล่ะ สูงเทิน แต่มันก็ติดอยู่เขตแดนเขาอยู่ละ แต่มันบ่ได้เป็นภูมินะครับเพราะมันสูงขึ้นไปแล้ว ตัดก็ตัดลำบากอยู่ขึ้นไปตัด ลิออกมาฝั่งนั้นเนาะฝั่งเดินไอ้ ยื่นไปหาพระเจ้าเพิ่น มัน เป็นไม้ที่ว่าตั้งแต่ สมัยตั้งแต่ปู่ย่าตายายพุ่นครับมันบ่ได้ปลูกดอกมันเกิดขึ้น แล้วครับ ปล่อยแวงซี่ไว้เลยครับนี่ครับต้นดูต้นนี้ โอ้ถ้าตีแป้นนี่ได้ ผมว่าได้3 เมตรอยู่เด้3 เมตร ไปถึงหมองแยกกัน3 เมตร แล้ว งานนี่ก็คิดได้อีก3 เมตรอยู่เด้ โอ้ย ได้แป้นได้อย่างอยู่ได้ตัดจำๆเลยครับนี่ บึ้มลงมาหลดนี่ อ๋อ สั่ง คอยเฮ็ดไป แล้วเด้อมื้อนี้เครื่องมือ <laughs> แต่มันพากูมาเล่นปลาคักเนาะติ <laughs> กับนวันครับผม ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย นี่นะครับเสียงนก มีไก่ป่าด้วยครับพี่น้องนี่ไก่ป่าที่ออกมาหากินอยู่แถวนี้แหละ ไก่ป่าชายป่าเนี่ยครับ เสียงนกเขา อุดมสมบูรณ์ครับแถว นี่ครับแถวบ้านผมนี่ โอ้เสียงนกเขาหลาย ผู้ใดมักต่อนกเขากัน เป็นอย่างกี่คัก เอาครับ ถึงหนึ่งแล้ว ต้องได้ออกแล้วครับพี่น้องเอ้ยถ้าบอกครับ เกรงใจเพิ่นมีปัญหากัน มันยื่นไป นี่ครับมันยื่นไปบ้านเพิ่นหลายเขต เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง อันนี้ผมก็สร้างออก นะครับมันยื่นไปเห็นบ่ครับเขตแดน เพิ่นก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ผมก็ได้สร้างออก ยื่นไปหลายครับ 3-4 เมตร เพิ่นก็เกรงใจครับ เอา ต้องเฮ็ดก่อนที่เพิ่นจะ ออกปากเอาตัวจะเกรงใจเพิ่นน้ำครับ เป็น เพื่อนบ้านกัน บ้านเดียวกัน ครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่ว่า ทางออกแล้วมันจะเป็นยังไง เมื่อนี้ก็ เอาซ้ำนี้แหละครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้น้ำด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม